ถนนวิทยุนะคะ ช่วงพระราม4เพลินจิต แล้วก็ช่วงเพลินจิตคลองแสนแสบ เปลี่ยนแปลงบวกขึ้นไปสูงสุดเลยคุณผู้ชมราคาเดิมเนี่ยประมาณ 500,000 ถึง 750,000 บาทต่อตารางวา
อืม
ราคาใหม่เขาบอกล้านต่อตารางวาเปลี่ยนแปลงขึ้นประมาณ
โอ้โฮ
33-100% เลย
พอทำเลมาถึงปุ๊บเนี่ยความสนใจต้องการซื้ออสังหาประเภทไหนเพราะว่าทุกวันนี้เขาบอกว่าเป็น New Normal ใช่ไหมคนเปลี่ยนความต้องการไปเยอะต้องการพื้นที่เยอะ
ใช่ ค่ะ
แต่คอนโดมิเนียมก็มีด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะคอนโดเนี่ยคนส่วนใหญ่จะสนใจแถวคลองตันเหนือเขตวัฒนานะคะส่วนประเภทบ้านเดี่ยวจะเป็นแขวงประเวศเขตประเวศ
อา ค่ะ
แล้วก็ทาวน์เฮาส์จะเป็นแขวงท่าแร้งเขตบางเขน
เดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่แบบ Safe and Save ไปกับ 3 บก สมชายมีเสน วิรศักดิ์พงษ์อักษร บากบั่นบุญเลิศ และโกอวีไดรฟ์ในรายการ THANTALK และเนชั่นสุดสัปดาห์กับ 3 บก ตั้งแต่ 21 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป
หลังจากที่กรมธนารักษ์ได้ประกาศราคาที่ดินนะคะประเมินใหม่ออกมาแล้วก็หลายๆพื้นที่โดยเฉพาะย่านใจกลางเมืองรวมถึงตามแนวรถไฟฟ้าพุ่งสูงขึ้นนะคะหลังจากที่ประเมินกันล่าสุดเมื่อประมาณ7ปีที่แล้ว
ค่ะ โอ้โฮ
นี่ก็คือที่มาของการปรับราคาประเมินที่ดินอธิบายก่อนนะคะว่ากฎหมายภาษีที่ดินเดิมเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้คือก็ทำให้เจ้าของที่ดินเนี่ยเขาก็ไปแบ่งที่ดินเป็นรายแปลงเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีดังกล่าว
ค่ะ
ราคาประเมินมันก็เลยคลาดเคลื่อนไปไงคะ
อืม
เลยจะต้องมาทำการประเมินราคาใหม่ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงและนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ3ปีตั้งแต่ปี
ค่ะ
2563 ที่กรมเนี่ยไม่ได้ประกาศราคาประเมินที่ดินใหม่แล้วก็บวกกับสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังคงใช้ราคาประเมินเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นการปรับใหม่นะคะแล้วก็จะใช้ในอีก4ปีข้างหน้า
อืม
ก็คือรอบปี 2566 ถึง 2569 ค่ะ
ค่ะและที่สำคัญเขาบอกปรับจากฐานนะคะปี 59 จนถึง 62 เฉลี่ยเกือบ 9% คุณปิ๊นไปดูราคาที่ดินกันก่อน
ในราคาประเมินที่ดินใหม่เนี่ยที่จะใช้ในรอบปี 66 ถึง 69 เนี่ยมันปรับขึ้น
ค่ะ
จากช่วงปี 58 ถึงปี 65 ยังไงนะคะเฉลี่ยทั่วประเทศนะคะบวกขึ้นมา 8% ส่วนกรุงเทพอาจจะไม่เท่าไหร่นะคะ
อืม ค่ะ
2.69% นะคะนี่คือราคาประเมินที่ดินใหม่ที่มันจะบวกขึ้นมานะคะจัดอันดับที่ดินกันหน่อยเอาเฉพาะแค่ในกรุงเทพกันก่อนนะคะพี่นินาอันนี้เอามาให้ดูกันว่าพื้นที่กรุงเทพเนี่ยพื้นที่ไหนที่มีการปรับเพิ่มราคาในเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดมาดูอันดับหนึ่งก่อน
อาค่ะ โอ้โฮ ค่ะ สูงมากอา ค่ะ
ค่ะถนนวิทยุนะคะช่วงพระราม4เพลินจิตแล้วก็ช่วงเพลินจิตคลองแสนแสบเปลี่ยนแปลงบวกขึ้นไปสูงสุดเลยคุณผู้ชมราคาเดิมเนี่ยประมาณ 500,000 ถึง 750,000 บาทต่อตารางวา
อืม
ราคาใหม่เขาบอกล้านต่อตารางวาเปลี่ยนแปลงขึ้นประมาณ
โอ้โฮ
33-100% เลยช่วงถนนเพลินจิตนะคะราชดำริถึงทางพิเศษเฉลิมมหานคร
ค่ะ
รวมถึงพระรามที่1ช่วงราชดำริพญาไทอันนี้เนี่ยก็ราคาเปลี่ยนแปลงบวกขึ้นมาประมาณ 11% นะคะอันนี้ก็จริงๆสูงสุดอยู่ที่ล้านบาทต่อตารางวาเช่นเดียวกันนะคะส่วนสีลมก็เหมือนกันนะคะก็ปรับขึ้นไปอันนี้ประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
ราคาใหม่อยู่ที่ประมาณ 750,000 ถึง 1 ล้านบาทต่อตารางวาค่ะ
ตีวงกลม
อันนี้คืออันดับหนึ่งนะที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดแล้วก็ราคาขึ้นไปสูงสุดล้านหนึ่งเลยต่อตารางวาค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนอันดับ2นะคะคือถนนราชดำรินะคะช่วงเพลินจิตไปถึงคลองแสนแสบนะคะก็ประมาณ
ค่ะ
750,000 ถึง 900,000 บาทนะคะต่อตารางวาอันนี้คือเดิม
อันนี้ไม่ปรับนะ เดิมเท่าเดิม
ส่วนใหม่เนี่ยคือต้องบอกว่ามีการปรับเล็กน้อยและแทบจะไม่ได้ปรับเลย
ส่วนอันดับ 3 คือถนนสาทรช่วงพระราม 4 ถึงถนนสุรศักดิ์แล้วก็ถนนเจริญราษฎร์นะคะ
ค่ะ
ก็ราคาใหม่ตอนนี้อยู่ที่ 450,000 ถึง 800,000 บาทต่อตารางวาอันนี้เปลี่ยนแปลงมาประมาณ 7% ส่วนอันดับที่
ค่ะ
4 สุขุมวิทช่วงทางพิเศษเฉลิมมหานครถึงแยกอโศกมนตรีนะคะราคาใหม่จาก 201,000 ถึง 650,000 ขึ้นมาเป็น 750,000 บาทต่อตารางวาอันนี้บวกขึ้นมาประมาณ
ค่ะ
13% แล้วก็อันดับที่
ค่ะ
5 เยาวราชอันนี้ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะคะอยู่ที่ประมาณ 700,000 บาทต่อตารางวาเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นท็อป 5 นะคะที่ดินในกรุงเทพที่มีราคาสูงสุดหลังจากที่มีการประเมินราคาใหม่ค่ะ
มาดูประเมินที่ดินราคาใหม่ทั่วกรุงส่องราคาหน่อยเพราะว่าพอแนวรถไฟฟ้าขึ้นใหม่ๆเราจะมีสายอื่นๆเกิดขึ้นเยอะแยะก็ต้องบอกนะคะว่าสายที่เป็นเมนหลักก่อนหน้านี้ก็ขึ้นตามไปด้วยเพราะว่ามันเป็นการเชื่อมโยงขนคนมาเป็นแมสทรานสิตที่ต้องบอกว่าสร้าง
แนวรถไฟฟ้า ถูก
ความต้องการใช้พื้นที่หรือที่อยู่อาศัยมากขึ้นนะคะนี่แหละค่ะถนนวิทยุซึ่งเป็นถนนที่ติดอันดับราคาที่ดินแพงหูฉี่เมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคุณปิ๊น
ใช่ ใช่ที่เรารายงานกันไปนะวิทยุเพลินจิตพระราม
ค่ะ
1 สีลมเนี่ยนะคะแล้วก็มีรองลงมาอีกคือเส้นรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
ใช
ถน่นลาดพร้าวถนนพหลโยธินเนี่ยก็ถือว่าปรับเพิ่มขึ้นมาสูงทีเดียวนะคะช่วงลาดพร้าวแยกรัชดาเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่
ค่ะ
250,000 บาทต่อตารางวาบวกขึ้นมาประมาณ 38-72.4%
โอ้โหค่ะ
บวกขึ้นมาเยอะนะคะ
ส่วนอันดับต้นๆนี่ก็คงไม่ต้องบอกนะคะขึ้นมาเป็น1 ล้านบาทต่อตารางวาเมื่อกี้สักครู่นี้รายงานไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ที่รายงานไป
แล้วขึ้นไปเป็น 100% แน่นอนสำหรับเพลินจิตและคลองแสนแสบนะคะ
ค่ะ
ถัดมาก็ไล่ตามมาเลยนะคะนี่เนี่ยพหลโยธินด้วย
มีพหลโยธินด้วย อันนี้คือเป็นเส้นอื่นๆหลังจากที่เรารายงานในใจกลางเมืองไปเนาะพี่นินาเส้นอื่นๆอย่างพวกลาดพร้าวพหลโยธินเนี่ยก็บวกขึ้นไป
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เส้นรถไฟฟ้า ค่ะ
20 นะคะถึง 70% เยอะเหมือนกันเส้นพญาไทนะคะก็มีการปรับใหม่เป็น
ค่ะ
500,000 บาทต่อตารางวาขึ้นประมาณ 25% ถนนรัชดาแยกพระราม
ค่ะ
9 ขึ้นไปประมาณ 28.57% อโศกดินแดง 20-80% แล้วก็พหลโยธินเนี่ยประมาณ 30% ยังไม่หมดนะคะจริงๆยังมีอีกคุณผู้ชมนะคะถนนงามวงวานถนนวิภาวดีรังสิตแจ้งวัฒนะรามคำแหงไล่ยาวมาจนถึงเกษตรนวมินทร์
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้โหค่ะ
ราคาที่ดินก็ปรับเพิ่มขึ้นไปปรับตามขึ้นไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ตามแนวรถไฟฟ้าถ้าใครซื้อที่ดินแล้วหรือว่ามีที่ดินมีบ้านมีคอนโดแล้วก็ถือว่าโอเคไป
ค่ะ ดีใจด้วย
แต่ถ้าใครที่กำลังจะวางแผนซื้อก็อาจจะต้องรอดูว่า แลนด์ลอร์ดเขาจะมีการปรับเพิ่มราคาไหมในปีหน้านี้
ถ้าดูทำเลที่ได้รับความสนใจจากประชาชนและก็มีการ Search Engine นะคะในการซื้อมากที่สุดในรอบปี
ค่ะ
65 และไปแมทช์กับตัวข้อมูลที่เราให้เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ก็จะเห็นเลยนะคะว่ามีโอกาสที่จะขึ้นสูงอยู่แล้วไม่มีทางลงเลย
ใช่ เพราะคนสนใจซื้อไงคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นการจัดอันดับนะคะจากDD Property นะคะ 10 อันดับเนี่ยมีที่ไหนบ้างที่คนสนใจจะซื้อนะคะอันดับ
ค่ะ
1 คือแขวงสวนหลวงเขตสวนหลวง
โอ้
มีอันดับ 2 แขวงบางจากเขตพระโขนงนะคะ
อา
อันนี้คนก็สนใจ
ค่ะ
อันดับ 3 แถวออฟฟิศเราอีกแล้ว
โอ้โฮค่ะ
บางนานะคะ แล้วก็อันดับ 4 แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนา อันนี้ย่านทองหล่อเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อันดับ 5 แขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าวค่ะ
อันดับ 6 ห้วยขวางนะคะ เขตห้วยขวาง อันดับ 7 นะคะ แขวงจอมพล เขตจตุจักรนะคะ
ค่ะ
อันดับ 8 หัวหมากค่ะ ที่เขตบางกะปิ อันดับ 9 ดินแดง เขตดินแดงนะคะ แล้วก็อันดับ 10 นะคะ สามเสนในเขตพญาไท พอทำเลมาถึงปุ๊บเนี่ย ความสนใจต้องการซื้ออสังหาประเภทไหน เพราะว่าทุกวันนี้เขาบอกว่าเป็น new normal ใช่ไหม คนเปลี่ยนความต้องการไปเยอะ
ใช่
ต้องการพื้นที่เยอะแต่คอนโดมิเนียมก็มีด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะคอนโดเนี่ยคนส่วนใหญ่จะสนใจแถวคลองตันเหนือเขตวัฒนานะคะส่วนประเภทบ้านเดี่ยวจะเป็นแขวงประเวศเขตประเวศ
อา ค่ะ
แล้วก็ทาวน์เฮาส์จะเป็นแขวงท่าแร้งเขตบางเขนค่ะ
นั่นค่ะ
จัดอันดับไปนะคะก็ประเภทโครงการที่ไหนนะคะที่จะขายดีหลังจากนี้ทีนี้ราคาประเมินที่ดินใหม่เนี่ยมันจะมีผลต่ออะไรบ้างมีอยู่2เรื่องหลักๆคุณผู้ชมนะคะอย่างที่เรารายงานกันไปว่าราคาอสังหาริมทรัพย์หลังจากนี้อาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นโดยเฉพาะย่านที่คนสนใจหรือว่าได้รับความนิยม10อันดับที่เราได้รายงานไปรวมถึงตามแนวรถไฟฟ้าด้วยนะคะส่วนข้อที่2ก็คือเรื่องของการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเพิ่มรายได้ให้กับภาครัฐในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพราะว่าการจัดเก็บภาษีตรงนี้เนี่ยเขาอิงจากราคาประเมินที่ดินใหม่ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไปดูกันอันแรกก่อนอสังหาริมทรัพย์ก่อนนะคะอสังหาริมทรัพย์ขึ้นราคากรมธนารักษ์ก็ประเมินว่าราคาอสังหาริมทรัพย์ในตลาดปีหน้านี้นะคะจะเพิ่มขึ้นประมาณ 8.93% นะพี่นินา
ใช่ค่ะพอขึ้นแบบนี้ปุ๊บราคาที่ดินเพิ่มขึ้นปั๊บนะคะเก็บรายได้มากขึ้นดังนั้นก็จะมาสู่การขายที่ดินนะคะก็บรรดาใครที่มีที่ดินปุ๊บจะตั้งราคาตามราคาตลาดซึ่งแน่นอนว่าบางที่เกินราคาตลาดไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันเป็นราคากลางนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
และทีนี้นะคะมันก็จะมาอิงกับการเสียภาษีตามราคาประเมินที่ดินใหม่อีกทีนึงนะคะ
ใช่นะคะแล้วการเสียภาษีตรงนี้เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของที่ดินเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีภาระต้องจ่ายเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่า
ถัดมา ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีเพราะว่าจริงๆเขามีของขวัญปีใหม่เรื่องของลดหย่อนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 15% นะคะเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีว่ามันจะได้คุ้มเสียหรือเปล่ามาดูในส่วนของรายได้ภาครัฐที่จะได้รับเพิ่มนะคะหลังจากนี้ก็คือเรื่องของการจัดเก็บรายได้
ค่ะ
ราคาประเมินที่ดินจะเอาไปคำนวณค่าใช้จ่ายดังนี้นะคะคือค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินภาษีเงินได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ฝั่งผู้ขายภาษีธุรกิจเฉพาะหรืออากรสแตมป์นะคะก็จะใช้ราคาขายคำนวณซึ่งจะต้องไม่ต่ำกว่าราคาประเมินที่ดิน
ค่ะ
และ 4 ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างโดยกรมธนารักษ์เขาตั้งเป้าหมายจัดเก็บรายได้นะคะปี 65 เนี่ยตั้งเป้าเอาไว้เนี่ยนะคะคือประมาณปีนี้จัดเก็บได้ประมาณ 8,100 ล้านบาทเกินเป้าไปประมาณ 200 ล้าน
อืม
และปีหน้าก็คาดการณ์กันว่าจะเก็บรายได้เพิ่มอีกนะคะจากเดิมตั้งเอาไว้ประมาณ
ค่ะ
8,300 ล้านบาทจะเป็น 8,900 ล้านบาท
ค่ะก็เพิ่มมาเกือบ400 ล้านบาทนะคะ
ล่าสุดก็คือมีของขวัญปีใหม่นะคะว่าจะลดหย่อนภาษีให้อีกนะคะอีก 15% วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อช่วยลดภาระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแล้วก็เนี่ยเขาบอกสิ้นสุดระยะเวลาการยกเว้น ภาษีตามพรบภาษีที่ดินนะคะปี 62 รวมถึงการเพิ่มขึ้นของราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินสิ่งปลูกสร้างในปีหน้าที่จะใช้เป็นฐานในการคำนวณภาษีที่ดินเพราะฉะนั้นเอามาเป็นการ ลดภาระให้กับ ผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เขาจะลดยังไงบ้าง3วิธีในการลดภาษีก็คือที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้รับการลดภาษีให้ลดภาษีในอัตรา 15% ของจำนวนภาษีที่คำนวณได้นะคะส่วนที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่เคยได้รับการลดภาษี 50% เมื่อก่อนหน้านี้ที่เขาเคยมีมาตรการช่วงโควิดเนี่ยเขาบอกว่า ให้ลดภาษีลงได้อีก 15% นะจากที่ลดไปแล้วนะคะก็อันนี้ก็คือเป็นประเภทของที่ดินประเภทต่างๆและข้อที่3ค่ะคนที่เคยได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษี
ค่ะ
90% จากก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยตรงนี้เขาจะไม่ให้ลดภาษีเพิ่มอีกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจะเป็นการเก็บภาษีที่ดินที่ จะมีการลดหย่อนให้แต่จะทำให้พวกเราเองได้ลดหย่อนจริงหรือไม่หรือจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้จริงหรือไม่นี่คือเป็นคำถามสำคัญเพราะราคาที่ดินมันสูงขึ้นนะคะพี่นินา
ค่ะ ใช่ค่ะ สิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้ภาครัฐอาจจะมองว่าตนเองควรจะได้ปรับแล้วก็ควรที่จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะปรากฏว่าพอลด
ค่ะ
15% เมื่อสักครู่นี้ที่คุณปิ๊นอธิบายก็จะทำให้สูญเสียรายได้
ค่ะ
6,288 ล้านบาทเพราะว่ารายได้ส่วนนี้จะเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.นั่นเองในการจัดเก็บภาษี
แต่เขาก็จะได้แต่เขาเดี๋ยวเขาก็จะได้กลับมาเดี๋ยว
ที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง นี่แหละทำไมว่า6,288 ล้านบาทถึงไม่ค่อยมีผลเพราะว่าคุณผู้ชมตอนนี้ไปดูเรื่องการขอสินเชื่อที่อยู่อาศัย
ค่ะ
ดีมานด์เยอะมากตั้งแต่ช่วงการเปิดประเทศเนี่ยคนเชื่อมั่นกลับไปดูว่าฉันจะมีพื้นที่บ้านเปลี่ยนลักษณะพฤติกรรมการอยู่อาศัยมากขึ้นนะคะต้องการพื้นที่มากขึ้นพื้นที่ชานเมืองก็โอเคราคาที่ดินก็ยังปรับขึ้นไม่เยอะและมีมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐคือ
ใช่
LTV ที่ต้องบอกว่าต่อเนื่องจนถึงสิ้นปี 65 ก็เลยทำให้มีการไปขอสินเชื่อ
ค่ะ
แต่พอขอสินเชื่อแล้วยังไม่สามารถที่จะพิจารณาได้ต้องขอข้อมูลหรือต้องทำข้อมูลต่างๆอาจจะล่าไปถึงปี 2566
แต่นี้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยจริงๆก็มีการประเมินออกมานะคะว่าช่วงปีนี้นะคะไตรมาส 3เนี่ยมีการขอสินเชื่อมากขึ้นแล้วก็น่าจะทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ปีหน้าสดใสได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ดูจากตัวเลขไตรมาส
ค่ะ
2 ปี 62 เทียบกับไตรมาส 3 ปี 65 แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
ค่ะ
อย่างสินเชื่อ P-Finance นะคะตอนนี้ไตรมาส 3 ปี 65 เกือบประมาณ 700,000 ล้านบาทนะคะลดลงนะคะขณะที่
ค่ะ
Post Finance นะคะอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านบาทขอโทษนะน่าจะ 2 ล้านล้านหรือเปล่าคะ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณบวกขึ้นมาได้ 14% นะคะส่วนใหญ่คุณปิ๊นจะเห็นได้เลยนะคะไปที่แนวราบมีแต่คนบอกนะคะว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยลดความสนใจไปเยอะคนไปดูบ้าน
ค่ะ
ทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยว
อืม
และถ้าเกิดเป็นระดับบนจนถึงระดับ elite เลยอะ
ค่ะ
ไม่กระทบยอดขายยังปังอะบางโครงการนี่ปิดอย่างรวดเร็ว
ใช่
แต่ว่ากระทบมากสุดคือระดับกลางจนไปถึงล่างนะคะ คือประมาณ 3 ล้านบาท แล้วก็จนไปถึงแบบ 3-4 ล้านบาทแบบนี้คือดูเหมือนโดนปฏิเสธสินเชื่อ เพราะว่ามันห่วงนะคะเรื่องของภาระหนี้ของผู้ประกอบการหรือว่าของทางด้านคนที่จะมาขอสินเชื่อนั่นเองนะคะ
อืม ใช่จริงๆนะธนาคารแห่งประเทศไทยเขารายงานนะคะว่าสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ไตรมาสที่ 3 ปีนี้พบว่าสินเชื่อผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์หรือสินเชื่อ
ค่ะ
Pre-Finance ยังไม่กลับไปสู่ระดับก่อนเกิดการระบาดของโควิดนะคะคือถือว่ายังคงติดลบ 3.72% เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปี 62 ส่วนหนึ่งก็คือว่าผู้ประกอบการหันไประดมทุนด้วยการออกตราสารหนี้แทนที่พบว่าขยายตัว 8.29% นะคะก็คือว่า สิ้นปีนี้เนี่ยน่าจะมีสินเชื่อแตะอยู่ที่ประมาณ 640,000 ล้านบาทนะคะก็เท่าๆกับช่วง ก่อนโควิดระบาด
อืม
แต่ว่ามันจะไปได้ไกลกว่านี้ไหมเนี่ยเขาบอกว่าต้องรอดูสถานการณ์นะคะว่าเปิดประเทศมาความเชื่อมั่นของผู้บริโภคจะมากขึ้นไหมแต่เขาบอกว่าการปรับประเมินราคาที่ดินใหม่เนี่ยจะทำให้ผู้กู้สามารถกู้ได้จำนวนเงินมากขึ้นด้วยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ